ครับก็สวัสดีท่านคณาจารย์นิสิตและบุคลากรทุกท่านนะครับก็ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ก็ขออนุญาตมา พบพวกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ต้องบอกว่าคณะเราก็มีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับความสำเร็จต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจากแรงกายแรงใจของพวกเราทุกคนนะครับก็ขอเชิญชวนว่าพวกเราก็ช่วยสนับสนุนการทำงานของคณะต่อๆไปนะครับคณะเราจะได้มีความก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไป ขออำนวยพรขึ้นปีใหม่ให้ล้ำเลิศล้วนก่อเกิดสิ่งงามตามประสงค์สุขภาพแข็งแรงแกร่งดำรงให้มั่นคงมั่งคั่งยิ่งขึ้นไป มอบสิ่งดีปรีเปรมเกษมสมัยกิจก้าวไกลสุขสวัสดิ์พิพัฒน์ผลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสกสรรบันดาลดลพรมงคลให้พร้อมพรั่งยั่งยืนนาน ในสุภาวาระดิถีขึ้นปีใหม่ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ท่าน พร้อมครอบครัวประสบแต่ความสุขด้วยจตุรพิธพรชัย สมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขกายสบายใจสำเร็จสมบูรณ์ พร้อมด้วยโชคลาภและเงินทองในสิ่งอันพึงปรารถนา ปราศจากทุกโศกและโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด มีความสุขทั่วหน้ากันนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับท่านที่กลับบ้านก็ สนุกสนานกันแล้วก็ ดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ